Eight nine Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
บัสนี้มาร่วมงานเป็นยังไงกันบ้างคะมีเดินแฟชั่นด้วย
วันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งนี้นะครับเพราะว่าก็นานทีแล้วเราก็ได้มาแล้วครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆเราอีกสามคนมาด้วยครับผมตอนที่เราไปจับมือครับก็วันนี้เป็นวันที่สนุกดีครับ
อยากให้พูดถึงแบบว่าชุดของแต่ละคนเลยสไตล์อะไรนะ
อ่า
เอาก่อนก็ได้ผมไปก่อนมีมีมีกระเป๋าด้วยแล้วก็ห้อยแบบวันครับแบบว่าดูหวานๆน่ารักน่ารักว่าวันนี้แบบจริงสีไม่ค่อยเลยมีสีครีมสีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วกระเป๋าก็สีน้ำเงินส้มโอ้ยก็มีงานคือแบบเป็น feel แบบว่าสีสันแบบว่าหวานๆหวานเจี๊ยบใครอยากไปแต่งงานก็ match สีได้ครับสีแบบหาสีไว้ก่อนเน้นเน้นเน้นแบบเน้นสีเยอะไปก่อน
อันนี้เป็นแบบตัวเองบ้างไหมคะ
ก็เป็นตัวเองก็ชอบแบบว่าความจริงจังความว่าความ ปนๆกันมั่วแต่ว่ามีสไตล์
อ่า
เอาแบบ
นอ
อะไรนะแต่แต่
ก็จะต่างกับพี่ไทยนิดนึงครับผมจะมานิ่งๆสีสีน้อยๆแต่ cool ๆครับ
เรียกว่าหนาว cool หนาว
หนาวด้วยร้อนร้อนมากเลยตอนนี้อ๋อใช่
เอ๊ะเขาไม่ได้ธีม summer
อ๋อนี่เป็นธีม summer แบบแบบ cool ครับ
cool เท่ๆอ่า
อะไรครับ
summer ก็โลกเหนือ
อ๋อประเทศไทยก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้ามาเดินแข่งก็ใส่ได้
ใช่ครับก็ผมก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วแล้วปกติเป็นคนชอบใส่อะไรตัวใหญ่ๆแล้วก็ สีดำๆขาวๆก็ชอบมาก
ว่า street ก็แบบเป็นสไตล์ที่เข้ามา
ขาสั้นด้วยครับ
ครับผมของผมก็เหมือนไล่จากไทยมาจากครับผมมันก็จะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆก็สไตล์มันจะเป็น feel แบบเอ่อนักแข่งรถนิดนึงมีความซิ่งๆแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบเลยแล้วมันจะเป็น feel street แล้วก็พอมัน add ความซิ่งเข้ามาด้วยความที่ตัวเองชอบดูว่า รถแข่งอยู่แล้วก็เลย Lightning McQueen The Flash ครับผมก็เลยชอบชุดนี้มากๆแล้วก็เป็นครั้งแรกผมที่ผมได้ใส่แจ็คเก็ต crop ด้วย รู้สึกใหม่ดี
ก็ของเองก็เป็นว่าเป็น feel ทะเลทะเลชิลๆแล้วก็มีหมวก มีหอยตรงแบบขาวอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นชุดเป็นชุดที่แบบชิลๆแล้วก็เที่ยวทะเลได้
แต่ของเอที่เขาหมวกนี้ด้วยเก๋ๆยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าน่ารักดี ไม่ค่อยได้ใส่หมวก
เดินแล้วมีตีหน้าตีแก้มไหม
ตีหน้าตีแก้มไหมตีแบบไหน
ก็ตีบ้างแต่ว่าก็ชิลๆ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ
ตีตี อ่า
ครับผมของผมก็ผมบอกก่อนเลยผมนี่ชอบมาก
เน็กค่ะ
แล้วก็คือเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็แบบอยากอยากอยากลองใส่อะไรแบบนี้มานานแล้วมันแบบดูมี detail อะไรแบบเยอะๆหน่อยทีนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นมุกทั้งตัว แล้วก็ข้างในจะใส่เป็นเสื้อกล้ามซีทูครับผมก็เอ่อเอาจริงๆตอนแรกตอนถือเออมีดอกไม้ด้วยก็รู้สึกว่าแล้วยิ่งผมยาวๆรู้สึกว่าแบบอันนี้เลิศเลิศมาก
เรียกว่าเป็นลุคที่ไม่เคยมีใครเห็นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับยังยังไม่เคยมีใครเห็นผมที่
เทวดาเทวดา
เทวดา
เทวดา
ลอยมา
อ่ะอย่างของบัสเราก็มาแบบร่วมงานกับสยามกันบ่อยมากที่ก็มีเตอร์บ่อยมากด้วยอะไรเงี้ยเอ่อลองชวนแฟนๆกันดีกว่าให้มาแบบอัปเดตเทรนด์ที่สยาม
อัปเดตอะไรครับ
อัปเดตเทรนด์
อ่า
อ๋อ
ก็ ช่วงนี้สยามเซ็นเตอร์ก็มีงานชื่อ The Trend Center Curated by Min นะครับเรามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Entertainment หรือว่ากิจกรรมแฟชั่นก็อยากชวน BEUS ทุกคนมาสยามเซ็นเตอร์ได้นะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปไหนไกลช่วงซัมเมอร์นี้ก็
ใจกลางเมือง
มีใช่ใจกลางเมืองด้วย กิจกรรมก็จะหมดวันที่ สิบมีนาคมฝาก BEUS ทุกคนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ BEUS ก็ชื่อได้
Yes ทุกคนเลย
ซัมเมอร์นี้เจอบัสที่นี่ไหมเจอบัสที่สยามไหมซัมเมอร์นี้
เนี่ยคนนี้คนนี้ก็เจอ
รู้เจอ
แต่ไม่มีนะไม่มีเป็นยังไงบ้าง อ่าพูดถึงงานของเราเลยค่ะซิงเกิลแรกซิงเกิลที่สอง เป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมาก
อ่าเออผมรู้สึกว่าเพลงที่สองของเพลงมีเพลงมีความ
เท่
เท่ขึ้นมาสนุกขึ้นมามากแล้วก็แบบว่า color จี๊ดจ๊าดเหมือนชุดไทยเลย ของเพลงนะ
ชุดชุดในตอนใน เอ็ม วี ก็จีจ้าเหมือนกันมีแบบ magnet มีอะไรแบบว่า abstract abstract
จริงๆนี้ผมก็ใส่คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันรู้สึกว่าเหมือน character นะ
Yes yes เพลงก็ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้เอาไป perform ในที่แล้ว แล้วก็เห็นว่าแฟนๆได้มีการ cover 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 มาด้วย
แอบเห็นที่แบบแฟนๆ tag มาหรือว่าแชร์ลงโซเชียลแบบเออมีมีเต้นเพลงเขาช่วยติดตามแบบ cover ลงใน TikTok ในโซเชียลต่างๆ
ที่สำคัญท่อนท่อนเบรกแดนซ์นี่
อ๋อใช่ท่อนท่อนเบรกของเพลง Watch Your Step ตอนนี้พวกเรามีเอ่อ fan chant ที่ถูก create ขึ้นมาจากโดยแฟนๆครับ
อันนี้คือแฟนๆที่หรือว่า
แฟนๆเป็น
แฟนๆเป็นคนคิดนะ
เป็น
ไล่ชื่อของพวกเรา
ใช่ครับ
เป็นชื่อเรียงตามอายุมา
แล้วก็มาจบที่คลาส P U S
Class twelve
อันอันนี้คืออันนี้ตอนที่เราอินครั้งแรกรู้สึกแบบยังไงบ้าง
ตื้นตันแบบบอกไม่ถูก
ใช่
รู้สึกว่ามันแบบเข้าเข้าทุกอย่างเลยกับเพลงแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
มันมีมันมีพลังมากยิ่งขึ้นคือเอาจริงผมผมไม่ได้ยินตอนนี้ผมเต้นครั้งแรกผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้ได้ยินกันใช่ใช่ใช่
น่าจะ
Busking busking ทำ busking ก่อน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋องานเพลงครับงานเพลงที่ร้อยร้อยปีจุฬาก็คือตอนนั้นนะผมผมอะตอนที่ผม perform อยู่ผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมใส่ in-ear อยู่แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอกแต่พอเหมือนเรามานั่งส่องใน X หรือนั่งใน TikTok อะไรเงี้ยคือเลยเลยได้ยิน
คนเวทีคือไม่ได้
ใช่แล้วพอมาตอน busking หรือแบบครั้งต่อมาที่ได้ perform อะก็ลองแบบผึ่งหูดูแล้วพอได้ยินแบบว่าได้ยินเต็มหูก็แบบรู้สึกรักรัก
ใช่ใช่
อยากเต้นให้แรงขึ้น
ตอนเต้น ใช่เต้นแรงขึ้น
น่า น่ารักมาก
เป็นแบบว่ากำลังใจให้พวกเราเลย
ใช่
แล้วของเราก็คือแบบสิบสองคนก็คือให้แล้วก็เป็นชื่อจริงด้วยใช่ป่ะคะ
เอ่อ
แล้วแต่คน
เป็น
แล้วแต่คนครับเข้าผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เลือกแบบว่าชื่อจริงผสมกับชื่อ
ที่เหมาะ
stage ที่มันแบบส่วนลงกับเพลงพอดีใช่ใช่
แต่มันลงพอดีเป๊ะเลยครับลงพอดีมากเลย
ใช่ใช่แล้วตอนจบเขาก็แฟนๆก็ได้มีการ keep แบบ B U S plus ก็น่ารักมาก
คล้ายๆกับที่เราบูมแบบว่าบูมก่อนพอ
แล้วเราแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาเขาบอกนะว่าแบบเรียงตามแบบอายุอะไร
ก็จริงดูจากดูจากชื่อแฟนชายที่เขาทำมาแล้วก็ดูดูดูอ๋อผมก็เห็นว่าอ้าวมันเรียงตามอายุนี่นา
เดี๋ยวเราแบบดูเอง ไม่ได้เรียงตามความหล่อ
ไม่ไม่ไม่เรียงตามอายุก็เป็นชื่อจริงต่อกับ stage name บ้าง อายุไหมผมก็ท่องนะครับ
อ่ะเราไปกิจกรรมเนอะอะไรนะคะ busking ใช่ป่ะเราเป็นยังไงบ้างคะไป
ครับ อ่า
Busking ก็มีสองวันนะครับที่ก็ทั้งหกทั้งหกที่ก็แบบเป็นสนุกมากๆเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปช่วงเอ่อรายการเจ็ดแปดเก้า Survival ที่เราได้ไป busking แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆในต่างสถานที่แต่ว่า energy ของทุกที่ก็แบบว่าแบบ
ไม่มี drop เลยอยากขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับเราอย่างดีด้วยคนมาเยอะมากจนแบบเราคิดไม่ถึงเลยตอนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีส่งพลัง
ใช่
energy บวกกับเราแล้วเราก็ยิ่งมีพลังมาก
ที่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นมีประกาศชื่อเสียงด้วย
ได
ใช่
้
แล้วประกาศชื่อแฟนดอม
ชื่อแฟนดอม
เรา ประกาศแล้วเหรอ
ใช่ครับประกาศชื่อแฟนดอมไปแล้วครับ
ประกาศ ประกาศตอน
กลับไปแล้วที่สุดท้าย
ประกาศตอน busking ตอนสุดท้าย
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เอ่อช่วง
ที่มาที่ไป
อ่า
เราเอาที่มาที่แบบ
ก็ ใช่ที่ไปที่แบบ ก็แฟนดอมของพวกเราชื่อ B U S นะครับสะกดว่า B E U S ก็ ตอนแรกที่เราคิดชื่อแฟนดอมขึ้นมาเพราะเราก็อยากให้ชื่อนี้ relate กับคำว่า bus ที่เป็นคู่ของเราเพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบว่า เหมือนชื่อใช่ชื่อถึงแม้จะเป็นชื่ออะก็อยากจะให้มันคู่กับพวกเราไป
พูดกันไป
bus B U S ซึ่งตอนที่เราคิด B U S ขึ้นมาเราก็บอกว่าก็ยังคิดไปต่ออีกอีกหลายๆชื่อเลย
จริงมีหลายชื่อมากไม่ได้มีแค่ บี อาร์ แต่ว่า เราลองคิดไปคิดมาแล้วไม่รู้เวลาพูดว่า บี อาร์ หลายๆคนรู้สึกชอบพอรู้สึกว่าชอบเคมีที่มันเข้ากันระหว่าง บี อาร์ กับ บัสก็เลยเรียก บีอาร์
Yeah ผมซึ่ง B S ก็มาจากคำว่า B us ที่บอกว่าเป็นเรา แต่พอเป็นชื่อแฟนดอมเราก็เอามาต่อกันให้เป็นความ จะได้มีความ unique ครับซึ่ง
แต่ว่า
พวกเราชอบ ไอ้ feeling อ่ะที่บอกว่ามาเป็นเรามาอยู่กับพวกเรา เราชอบ feeling ที่เหมือนแฟนคลับมาอยู่กับพวกเราเคียงคู่กับพวกเราตลอดไป
อันนี้ โหวตกันมาหรือว่ายังไงกันบ้าง
จริงๆมันไม่ไม่ได้เชิงโหวตเหมือนเราเอาแต่ละชื่อเหมือนมานั่งวิเคราะห์กันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงชื่อนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจนเราได้คำว่า BEUS มาแล้วก็เลือกชื่อนี้
มาจากใครพิเศษมา
ไม่
จำไม่ได้
มาจาก จำไม่ได้แต่ว่ามาจากพวกเรา
ใช่
มาจากบัสเอง
ก็คือแบบว่าเพื่อนๆออกมาแล้ว
ใช่
ว่าเป็น
ใช่ครับแล้วก็ปกติบัสเอ่อไม่ได้ใช้วิธีการโหวตเราจะใช้วิธีการที่
คุยกันมากกว่า
คุยกัน convince เพื่อนอะไรอย่างนี้ถ้าถ้าสมมติว่าแบบมีคนหนึ่งยังไม่เห็นด้วยเราก็แบบต้องคุยถ้าไม่ได้ก็ก็ต้องไปหาชื่อของทั้งสองคนเอ่อรู้สึกว่าที่ใหญ่ชื่อที่ใช่
ชื่อที่ใช่ก็เหมือนคนที่ใช่ครับ
ว่า ว่าแล้ว
คนไหนคะที่ใช่คนไหนคะ
คนไหนครับคนไหน บี เอสทุกคน
อ่ะเรามีเอ่อผลงานอะไรให้ติดตามอีกนอกจากซิงเกิลใหม่แล้ว
อ่า
อ่าเพิ่งสดๆร้อนๆเลย
yes
ตอนนี้ก็มี อีกซิงเกิลหนึ่งอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชื่อว่า
ครับผม
Feeling แบบว่าพุ่ง อ่าซึ่งวันนี้ก็เพิ่งปล่อย challenge เป็นเพลง ท่อนฮุกแรกไปให้ทุกคนได้เห็นใน ไอ จี นะครับผมแต่ว่าเพลงหรือว่ามิวสิกวิดีโอของจริงเต็มๆเนี่ยจะมาวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้รออีกนิดเดียวไม่นาน
เราพอจะลองสดๆให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ไหนดีเฮ้ยเราต้องร้องท่อนฮุกเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปร้องท่อน
อันนี้ต้องลอง
เมื่อกี้ท่อนฮุกปล่อยไปแล้ว
เพราะว่าท่อน
อ่าได้ได้เดี๋ยวไปลอง
หน่อยสักหน่อย
ลองท่อนเปิดไปจะ ผู้วางเอานะ
ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปด
Baby
ห้าหกเจ็ด Baby ขอฉันที เพราะข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby fresh no limit แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่า ooh แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน
อ่า ไปขออีกคำถามละกันเอ่อวงของเราเนอะ
ได้
ได้ครับ
เป็นไงบ้างไลฟ์
เอ่อ
พอเขาประกาศไปแล้ว
อ่าจริงๆตอนนี้พวกเราก็เห็นไดฟ์เข้ามาแบบซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผมก็เหมือนกับว่าพอจะใกล้จะเดบิวต์แล้วเราก็เห็นเขาแบบเออเราก็จะเวียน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 ใช้ห้องซ้อมกันนั่นแหละก็เห็นเขาแบบตัดตัดกันแล้วก็เห็นเขาว่าแบบตั้งใจเตรียมตัวสำหรับการ
ยินดีกับน้อง
เพลงเพลงสุดยอดเพลง
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แค่แค่นี้พอแค่นี้พอครับ
เฮ้ย
ฝากฝากส่งกำลังใจฝากถึงให้ทางไลฟ์ด้วยละกันว่าหรือว่ารุ่นน้อง
ครับผม ครับผมก็ DICE มี debut showcase วันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับ ก็ทั้งจะมีโชว์ performance แล้วก็มีทั้งโชว์ของเพลงเดบิวต์ของเขาด้วย ก็
ได้โชว์แหละโชว์
โชว์โชว์โชว์ครับ
โชว์โชว์ อุ้ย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 
เราลงรายละเอียดเยอะไปฮะเราโชว์แล้ว
เราไม่เราแค่พูดว่าโชว์ performance
อ่ะเขามีโชว์เขามีโชว์
มีโชว์เดบิวต์เขา
มีโชว์ debut
มีโชว์เดบิวต์ครับ
ใช่
stage ของวง DICE ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ยินดีกับวง DICE ด้วยครับที่ได้มาเป็นวง วงใหม่ของค่ายพวกเรา
ใช่ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเราด้วย
ก็แรม ใช่เป็นเป็นรุ่นรุ่นน้องใหม่ในวงการ T-Pop แต่จริงๆก็
น้องแต่โตกว่าเราครับผม
โตกับเราด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเพื่อนพวกเราครับอยู่ด้วยกันมานาน
อยู่อยู่ด้วยกันมา
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ